เคยเป็นไหมคะ ที่บางทีเราก็คิดอยู่ในใจอะค่ะว่า ฉันอยากทำอะไรตรงนี้จังเลยอะแต่ว่าฉันไม่กล้า เสียงในหัวบอกเราตลอดเวลาเลยค่ะ ว่าเราไม่กล้า เราไม่ได้ เราไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่า ลึกๆเราจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเรียนมาเยอะแล้ว ตรงนี้ฉันรู้ หรือว่าเรื่องพวกนี้ฉันน่าจะทำได้นะ ลองดูเปรียบเทียบกับหลายๆคน ฉันว่าฉันคิดได้ ฉันทำน่าจะทำได้ดี แต่มันก็จะมีอีกซีกหนึ่งในหัวเราที่จะบอกว่าเฮ้ยอย่าเลย อย่าเสี่ยง เธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่ต้องทำ เธอไม่กล้าหรอก เธออาจจะทำได้ไม่ดี อย่าไปเปรียบเทียบกับใครเลย อยู่ชิลๆสบายๆดีกว่า ไม่เจ็บตัว เคยเป็นไหมคะ สิ่งที่จะเล่าเนี่ยก็คือก็อยากจะแบ่งปันค่ะ ว่าจริงๆแล้วอะถึงแม้ว่าหลายๆครั้งเราถึงจะดูว่าเรามั่นใจ แล้วก็หลายๆทีที่เราจะแสดงออกมาแต่ละครั้ง หรือแม้กระทั่งคนอื่นมองว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้ดี แต่มันก็จะมีซีกหนึ่งของหัวเราที่จะคอยบอกเสมอเลยว่าเฮ้ยอย่าเลยอะเราทำไม่ได้ ความไม่มั่นใจตรงนี้ต่างหากค่ะ ที่จะทำให้เราอะ ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเรามีโอกาสดีๆ เราก็ไม่กล้า มีโอกาสกี่ครั้งเข้ามา เราก็ทำให้โอกาสตรงนั้นน่ะมันผ่านไปทุกๆครั้ง แต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าในที่สุดแล้วค่ะ เราก็โชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของคนที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาทำให้โอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะเป็นจริง จากการที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาทำได้ คนพวกนี้สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลบเสียงในหัวพวกนี้ไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่เป็นลบค่ะ คนพวกนี้จะมองโลกเป็นบวก บางทีเราไม่ได้มองนะคะ ว่าคนที่อ๋อคนนี้คิดบวกจังเลย คนนั้นทำบวกจังเลย แล้วดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ดูโลกสวย จริงๆการโลกสวยกับการที่มองโลกมุมบวก มันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่มันเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ ถ้าในเรื่องที่มันเป็นพลังบวกของเรา มันเป็นการกระตุ้นกัน แล้วเป็นการที่จะบอกว่า เฮ้ย ฉันทำได้ มันเป็นพลังบวกที่จะมองคุณค่าของตัวเองว่าฉันทำได้ คนพวกนี้ค่ะ อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ โชคดีมากๆเลย ที่ได้เข้ามาในกลุ่ม ในสังคมที่ทำให้เราได้เรียนรู้ของพวกนี้ เราหาได้ไม่ยากเลยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ในกลุ่มที่เราอยากจะเรียน อยู่ในโซเชียลเต็มไปหมดเลยค่ะ มีครู มีอาจารย์ มีโค้ช ที่แต่ละคน ถ้าลองไปฟังดูค่ะ แต่ละคนผ่านอะไรในชีวิตมามากมาย แต่แต่ละคนก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งผลลัพธ์ของแต่ละคนน่ะ ถ้าเราติดตามดูเราจะรู้ได้เลยค่ะ ว่าทุกๆคนน่ะฝันไกล แล้วเขาก็ไปถึงจริงๆ แต่แต่ละคนน่ะไม่ได้มาง่ายๆนะคะ แต่ละคนจากกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันผ่านอะไรหนักๆมากเลย แต่สิ่งที่ทุกคนมีคือการตั้งเป้าหมายโฟกัส แล้วทุกคนก็ตั้งใจ เขาต้องเรียนรู้ค่ะ ต้องใช้เวลา เขาไม่จมอยู่กับคำว่าทำไม่ได้ เขาไม่ยอมปล่อยให้เสียงในหัวที่เป็นเสียงพลังลบมาดึงเขาไว้ วันนี้เราโชคดี ที่บอกว่าโชคดี เพราะว่าเราเห็นทาง เราเห็นแต่ละคนที่เรามองอยู่ เราเห็นแต่ละคนที่เราติดตามเขา เขาเป็นโมเดลให้เราได้ เราเป็น FC เขา เพราะเรากำลังอยากจะเดินตามความสำเร็จของเขา แล้วคุณล่ะคะ เจอหรือยัง ถ้ายังลองเปิดใจสบายๆค่ะ กลบเสียงในหัวไป ด้วยพลังบวกของเราเองว่าฉันเนี่ยแหละทำได้ คนที่ทำได้ก็คือฉันนั่นแหละ แล้วเราก็หาดูค่ะว่าใครที่จะเป็นโมเดลที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำตามเสียงของเราได้ ประสบความสำเร็จเหมือนเขา มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ทุกๆคนเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นนะคะ ต้องพยายามที่จะคิดว่าไม่ว่าจะฝันอยู่ไกลแค่ไหน ฉันจะทำให้ได้ ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จให้ได้ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ถ้าเห็นว่าบทความนี้มีประโยชน์ พิมพ์ใช่ ถ้าต้องการอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โค้ช Enjoy ค่ะ Success Station ค่ะ สถานีความสำเร็จของคนสำเร็จ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในระหว่างทางเก็บเกี่ยวความสุขไปด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ